Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยยี่สิบสอง นะครับผม ก็มีการแข่งขันศึกดวลนะครับผม ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมได้เข้ามาอยู่ในส่วนของฝั่งปีศาจนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะสามารถครองแชมป์ฝั่งปีศาจเป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกันได้หรือเปล่านะครับผมแรงประลองครั้งที่สิบเก้ายี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็เป็นแชมป์สามสัปดาห์ติดเลยนะครับผม มาจนถึงสัปดาห์นี้นะครับ มาดูว่าผมเนี่ยจะสามารถครองแชมป์เป็นสัปดาห์ที่สี่ได้หรือเปล่านะครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม ไปรับชมกันนะครับ ก็เปิดมาด้วยฝั่งเขานะครับผม ฝั่งคุณหมัดนรกนะครับผม เกโลเกโล ulti เปิดมาก่อนนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนนะครับ ตามด้วยเกโลเกโลฝั่งผมนะครับผม ulti คืนไปบ้างนะครับผม หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นนะครับ แล้วก็ด้วงผม ulti ใส่ด้วงเขานะครับผม ห้าแสนสองนะครับ คมบุเขา ulti คืนมานะครับผม โดนกัดก่อนไปหนึ่งตัวนะครับ ราชาน่านฟ้าเขา ulti มานะครับ ก็ด้วงผมไม่ติด stun นะครับ ราชาทะเลลึกผม ulti ใส่เกโลเกโลเขาตายไปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับผม เกโลเกโลผมได้เปิดก่อนนะครับ ก็ด็อกเตอร์จีนัทเขาตายไปก่อนนะครับผม ตามด้วยด้วงนะครับผม ulti ใส่ด้วงฝั่งเขา ก็ไม่ตายนะครับผม ด้วงเขาก็ฟื้น เอช พี ขึ้นมานะครับ ราชาน่านฟ้าเขา ulti มารอบนี้ก็ยังไม่ติด stun นะครับผม สำหรับตัวด้วงนะครับ ราชาทะเลลึก ulti ใส่ด้วงเข้าไปอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับผม อื้อหือ ราชาทะเลลึกเขาได้ ulti คืนบ้างนะครับผม สามแสนห้าหมื่นนะครับผม มิวสกาเนี่ยเกือบตายแล้วนะครับ turn ที่สามนะครับผม เกโลเกโลผมก็ ulti เปิดไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห โดนสะท้อนใส่เมลสกาตายไปก่อนนะครับผม ด้วงก็ ulti ใส่ด้วงเขาติดไม่ย่อท้อแล้วนะครับผม ราชาทะเลลึก ulti ด้วงตายไปก่อนนะครับ ราชาทะเลลึกฝั่งเขา ulti คืนมาบ้างนะครับผม สามแสนสามนะครับ สะท้อนใส่คมบุตายไปก่อนนะครับผม แล้วก็เป็นด็อกเตอร์จีนัทที่ยิงธรรมดาทำให้ฝั่งผมเนี่ยได้ชนะ ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับผม นี่ก็ผ่านเข้ามาแล้วนะครับผม ก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่าจะสามารถผ่านคุณจีนอตแม็กพาวเวอร์ได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าสมมุติว่าผ่านไม่ได้เนี่ย ยังไงก็ได้แชมป์แน่นอนนะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็ต้องเป็นอันดับที่สี่นะครับผม ทีมที่เขาจัดนะโอ้โห ดู ใช้แค่สามตัวนะครับผม โอ้โห แต่ผมเนี่ยเป็นทีมเต็มเลยนะครับ พลังอยู่ที่เจ็ดล้านกว่าๆนะครับผม แต่ไงผมก็ขออนุญาตเชียร์ตัวเองก็แล้วกันนะครับผม ก็ ลุ้นเอาแล้วกันนะครับผมว่าตัวราชาทะเลลึกผมเนี่ยจะสามารถปิด damage ตัวด้วงเขาได้หรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้ผมขอโยกนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมไปท้าสู้ของเขาเนี่ยในไต่เขาเนี่ยผมได้วางตำแหน่งไว้แบบนี้นะครับผมให้ตัวราชาทะเลลึกเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะขยับมาอยู่ด้านล่างนะครับผมให้ด้วงเนี่ยรับ damage แทนนะครับ ก็ได้เวลานับถอยหลังนะครับผม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าผมจะชนะคุณจีนอสแม็กพาวเวอร์ได้หรือเปล่านะครับผม แมตช์นี้ก็เป็นการตัดสินเลยนะครับว่าจะได้แชมป์ของ อ่าสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับผม ก็ถ้าได้เนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับผม อือหือ โอ้โห ราชานั่นฟ้าเขา ulti มานะครับ ราชาทะเลลึกผม ได้ ulti ไปนะครับผม โอ้โห เหมือนเขาจะเอาด้วงเนี่ยมาไว้ด้านล่างนะครับผม มาตรงตำแหน่งเดียวกับตัวราชาทะเลลึกของผมนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับ ในไต่เขาที่ผมไปท้าสู้กับเขามานะครับ ที่ผมได้พ่ายแพ้ไปนะครับผม โอ้โห มีโอกาสที่จะแพ้สูงมากๆนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเอาชนะด้วงฝั่งเขาได้นะครับ ของเขาเนี่ยไม่สามารถเอา เก็บของผมหกตัวทั้งหมดได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ จะชนะโดยการที่ด้วงเขา ยื้อจนถึง turn สุดท้ายได้นั่นเองนะครับผม turn ที่สามแล้วนะครับผม เกโลเกโลผมก็ ulti ไปก่อนนะครับ เกโลเกโลเขาก็ ulti คืนมาบ้างนะครับผม ด้วงผม ulti ใส่ราชาน่านฟ้านะครับ ตายไปก่อนนะครับผม ราชาทะเลลึกก็ ulti ใส่ ด้วงนะครับผมแค่สี่แสนกว่าๆเองนะครับ ถือว่าไม่แรงนะครับผม ด้วงเขาก็ ulti ใส่ราชาผมมานะครับผม อยู่เลือดขึ้นไปเต็มหลอดนะครับ turn ที่สี่แล้วนะครับผม เกโลเกโลผมก็ ulti เปิดไปก่อนนะครับ เกโลเกโลเขาก็ ulti สวนขึ้นมานะครับผม แล้วก็ด้วงผม ulti ใส่เกโลเกโลตายไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นหกต่อหนึ่งนะครับผม แต่โอกาสแพ้เนี่ยก็มีอยู่นะครับผม นะครับ ก็ ฝั่งผมโดนสะท้อนตายไปก่อนหนึ่งตัวแล้วนะครับ โดยเมสกาดนะครับผม ด้วงเขาก็ เอช พี เกือบเต็มหลอดแล้วนะครับ turn ที่ห้านะครับผม เกโลเกโลผม ulti เปิดไปก่อนนะครับ ดวงผมก็ ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับผม ราชาเทเลลึก อือหือ ไม่ตายนะครับผม โอ้โห โดนสะท้อน เกือบตายหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ โอ้โห ราชาเทเลลึกผมติดไม่ย่อท้อไปแล้วด้วยนะครับ อือหือ โดนสะท้อนเกือบตายนะครับผม โอ้โห ulti ไป อือหือ ไม่ตายนะครับผม นะครับ ทีมผมน่าจะแพ้แน่ๆนะครับผม โอ้โห ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ในสิบ turn แน่ๆครับผม ดวงเขาก็ ulti หิวเลือดขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห ดวงผมเนี่ยตอนนี้ติดกระดูกหักด้วยนะครับ โอ้โห แพ้นะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ยังไงก็แพ้นะครับผม อือหือ ดวงเขา ulti หิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดแล้วนะครับผม turn สุดท้ายนะครับผม ดวงผม ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับ แล้วก็โดนด้วงเขา ulti ปิดฉากนะครับผม ก็เป็นทีมผมที่ได้แพ้พ่ายแพ้ไปนะครับผม เพราะว่าเลือดด้วงผมเนี่ยน้อยกว่านั่นเองนะครับ โอ้โห แพ้จริงๆด้วยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยอัพเลือดให้กับตัวด้วงผมขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็ขอเชียร์ให้กับคุณจีนอตแม็กพาวเวอร์นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยสัปดาห์นี้เขาก็จะได้เป็นแชมป์ในส่วนของฝั่งปีศาจแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามารอดูคู่ชิงกันนะครับผม หนึ่งโอ้โห นับถอยหลังอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับผม ก็เป็นไปตามคาดนะครับ เป็นคุณจีนอตแม็กพาวเวอร์ที่ชนะไปได้นะครับผม ก็มาดู replay กันดูนะครับผม เริ่มต้นมาด้วยฝั่งคุณดอนกิโฮเต้นะครับ โกลิบัสก็ ulti มาก่อนนะครับผม ตามด้วยกิโลกิโลนะครับ โอ้โห สองล้านกว่าๆนะครับ กิโลกิโลเขาค่อนข้างที่จะ ulti ได้แรงมากๆนะครับ ราชาน่านฟ้าฝั่งคุณจีนอตแม็กพาวเวอร์ก็ ulti ไปก่อนนะครับผม <laughs> ทำให้ราชาน่านฟ้าอีกฝั่งหนึ่งติด stun นะครับผม คือฝั่งคุณจีนอตแม็กพาวเวอร์เนี่ยไม่มี damage นะครับผม ไม่มี damage ที่จะสามารถปิดฝั่งคู่ต่อสู้ได้นะครับ แต่เน้นว่ายื้อจนถึง turn สุดท้ายนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผม แต่เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวด้วงผมเนี่ย เอช พี จะมากกว่าเขานะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยเขาไปได้มีการปรับเปลี่ยนทีมใหม่นะครับผม ทำให้ ได้อัพเลือดตัวด้วงเขาเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ห่างกับผมไปประมาณ โอ้โห สามแสนกว่าๆนะครับผม ก็ตอนนี้ผมต้องหาการ์ด buff คุณภาพสีทองแล้วนะครับ ก็จะได้มี เอช พี ที่พอๆกับฝั่งเขานะครับผม อื้อหือ ห้าต่อหนึ่งนะครับ เตรียมโดนสะท้อนนะครับผม ตอนนี้ <laughs> ด้วงคุณจีนอสก็ ulti มานะครับผม ด้วงอีกฝั่งหนึ่งก็ตายไปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ กุลิบาส ulti มาก่อนนะครับ ตามด้วย เกโลเกโลนะครับผม ขนาดโดนลด max เอช พี ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับ ดวงก็ ulti ทีนึงก็เลือดเกือบเต็มหลอดนะครับผม ถ้ายิ่งมีอาวุธสามดาวเนี่ยโหย น่าจะขาดนะครับผมชนะขาดเลย อือหือ ช็อตนี้น่าจะโดนสะท้อน โอ้โห ตายเกือบทั้งทีมนะครับผม โอ้โห แล้วก็ช็อตสุดท้ายเนี่ย เป็นวัคซีนแมนที่ ตีธรรมดามา แล้วก็โดนสะท้อนใส่ตัวเอง ตายไปนะครับผม ในสัปดาห์นี้ผมก็จบไปในอันดับที่สามนะครับผมของ ศึกดวลฝั่งปีศาจนะครับ อีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นคุณไซเบอร์นะครับผมที่ชนะเป็นแชมป์ในส่วนของ ศึกดวลฝั่งฮีโร่นะครับผม เดี๋ยวเรามา replay ดูแล้วกันนะครับผมว่าชนะได้ไงนะครับ ก็จะเจอกับคุณ Get High X นั่นเองนะครับผม เปิดมาด้วยฝั่งคุณไซเบอร์นะครับ เป็นตัว tank top นะครับผม แล้วก็ ทัตสึมากิของฝั่งคุณ Get High X นะครับ โอ้โห สี่ล้านเก้านะครับผม ทัตสึมากิที่แรงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ปั้นมาเป็นอันดับที่สองของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ อื้อหือ tank top อาวุธสามดาวนะครับ ไถมาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนนะครับ โดนกาโร่ไล่โจมตีคืนมานะครับผม จีนอส ulti มารอบนี้ โอ้โห สี่ล้านเจ็ดนะครับผม โอ้โห แรงจัดๆนะครับ แล้วก็ซอมบี้แมน ulti หิวเลือดให้กับทีมนะครับผม turn ที่สองแล้วนะครับผม tank top ฝั่งคุณไซเบอร์ ulti เปิดมาก่อนนะครับ แล้วก็มูเมง buff ให้กับกาโร่นะครับผม กาโร่ ulti อยู่ที่สองล้านสี่แสนนะครับผม อือ อือหือ tank top ulti ไถคืนนะครับผม ตามด้วยทัตสึมากินะครับผม ulti ลงมา สี่ล้านสามแสนนะครับ แรงจริงนะครับผม จีนอส ulti มารอบนี้ สองล้านหกแสนนะครับผม ตัว ทัตสึมากิเนี่ยตายไปก่อนแล้วนะครับผม โอ้โห จีนอส ulti แรงมากๆนะครับผม ฝั่งคุณไซเบอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่ามีตัว damage มูเนี่ยถึงสองตัวนะครับ เป็นตัวที่แรงมากๆด้วยนะครับผม เป็นตัวอย่างตัวจีนอสนะครับผมกับตัว กาโร่นะครับ ซึ่งกาโร่เนี่ยได้เปรียบที่สามารถไล่โจมตีได้ด้วยนะครับผม ก็ยังยื้อได้อยู่นะครับผมสำหรับฝั่งคุณ Get High X นะครับผม จีนอต ulti มารอบนี้อยู่ที่สองล้านห้าแสนนะครับผมติดเผาไหม้สองตัวนะครับ แล้วก็โดนซอมบี้แมนเนี่ย ulti ใส่ซูเปอร์ดักชายตายไปก่อนนะครับผมซอมบี้แมนอีกฝั่งหนึ่งก็ ulti หิวเลือดยื้อไปอีก turn หนึ่งนะครับผมเข้าสู่ turn ที่สี่แล้วนะครับ แทงท็อปไถมานะครับผม กาโร่ ulti ใส่แทงท็อปนะครับผมก็ปิดฉากไปนะครับผมทำให้ ฝั่งคุณไซเบอร์เนี่ยเป็นแชมป์ในส่วนของศึกดวลฝั่งฮีโร่ของเซิร์ฟเวอร์สามร้อยยี่สิบสองนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ก่อนจากไปก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ